แล้วเจ้าเห็ดเผาะนี้นะคะ มีสรรพคุณทางยาหลากหลายอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นช่วยบำรุงร่างกายนะคะ รักษาอาการช้ำใน ลดอาการบวม อาการอักเสบ แก้ร้อนในได้ด้วยนะคะ ด้วยสรรพคุณดีๆแบบนี้นะคะ ด้วยเหตุผลทุกข้อที่กล่าวมานะคะ จึงทำให้เห็ดเผาะนั้นมีราคาแพงนั่นเอง รู้ไหมคะว่าแพงแค่ไหน คนเหนือเขาจะขายเป็นลิตรนะคะ เหมือนลิตรที่เราตวงข้าวสารสมัยก่อนน่ะ หนึ่งลิตรนะจะหนักประมาณครึ่งกิโลกรัมค่ะ ซึ่งขายกันอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาทต่อหนึ่งลิตร แปลว่าหนึ่งกิโลนะคะ ห้าร้อย บาทเป็นอย่างต่ำ ไม่ใช่ถูกๆนะคะ แล้วบางพื้นที่นะคะ ก็ขายเป็นกิโลจริงๆ แต่อยู่ที่ประมาณกิโลละ สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อย บาททีเดียวค่ะ ถ้าไม่เผาป่าเอาไว้รอฝนจะไม่ได้กินเห็ดเผาะใครที่กำลังเชื่อแบบนี้นะ เปลี่ยนความคิดสมัยเลยค่ะ ไม่จริงเลยนะ วันนี้มีข่าวดีค่ะ สำหรับคนที่ชอบกินเห็ดเผาะ หรือว่าเห็ดถอบนะคะ คนเหนือเขาจะเรียกว่าเห็ดถอบเนาะ คือใครที่ชอบกินนะ ต่อไปนี้นะคะ วางแผนให้ดีแล้วคุณจะมีเห็ดกินเองโดยที่ไม่ต้องซื้อ เห็ดชนิดนี้เนี่ยไม่ได้มีขายทั่วไป คืออยากจะกินเมื่อไหร่ก็กินได้ไม่ใช่นะคะ ต้องรอปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น ก็คือเป็นช่วงต้นฝนแบบนี้นะคะ แล้วก็เชื่อกันว่าทางภาคเหนือหรือภาคอีสานเท่านั้นที่จะมีเห็ดชนิดนี้นะคะ เห็ดเผาะแบบนี้นะ แล้วหลายๆคนก็ยอมที่จะจ่ายเงินเพื่อความอร็ดอร่อยของเห็ดเผาะตัวนี้แค่ปีละครั้งนะคะ แต่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่ามันจะแพงหรือมันจะไม่แพง ปัญหาอยู่ตรงที่มันไม่ได้มีมากมาย แล้วมันก็หายากค่ะ ก็จะหากินได้แค่ช่วงเดือนนี้แหละค่ะ พฤษภามิถุนายนนี่แหละค่ะ ตัวเห็ดเผาะเนี้ยนะเป็นที่ชื่นชอบของคนหลายๆคนเลย เนื่องจากว่ารสชาติเขาจะมันๆ มีกลิ่นหอมอ่อนๆของเห็ดนะคะ คือเวลาเรากัดผิวด้านนอกของเห็ดนะ มันจะมีเสียงเปาะออกมาในปากเลยค่ะ คุณผู้ชมคะเขาถึงชื่อเห็ดเผาะไง แล้วพอเปลือกนอกของเห็ดแตกออกนะคะ ก็จะได้ลิ้มรสชาติเนื้อในของเห็ดที่มันแล้วก็นุ่มๆ เรียกได้ว่าฟินทีเดียวค่ะ แต่ในวันนี้นะคะ ก็มีข่าวดีสำหรับคนที่ชอบกินเห็ดเผาะแบบนี้นะ รู้ไหมว่าเห็ดเผาะนั้นสามารถเพาะปลูกเองได้ มีการวิจัยร่วมกันของนักวิชาการด้านการเพาะเห็ดนะคะ ของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งนักวิจัยนะคะ ได้ทดลองเพาะเชื้อเห็ดเผาะเพื่อขยายพันธุ์ด้วยวิธีการง่ายๆ คือการนำเห็ดเผาะที่แก่มากๆนะ มาหั่นซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็นำเข้าเครื่องปั่นผสมกับน้ำสะอาดนะคะ จากนั้นเนี่ยก็นำไปผสมน้ำยาล้างจานที่ทำมาจากสมุนไพรธรรมชาติ ไม่มีสารเคมีเจือปนนะคะ เพื่อให้สปอร์ของเห็ดเผาะนั้นจับตัวกันไม่ให้ฟุ้งกระจาย จากนั้นค่ะนำมาบรรจุใส่ขวดเก็บไว้ ในตอนแรกเนี่ยการทดลองเพาะเชื้อเนี่ยทำในกระบะ แต่มันไม่มีเห็ดงอกขึ้นมาเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็นำเชื้อเห็ดไปทดลองอีกสองวิธี วิธีการแรกก็คือเทลงไปในถุงเพาะชำต้นกล้าไม้ เช่น ต้นไม้ในตระกูลยางนาไม้พยอม ซึ่งเป็นไม้ที่เกิดในป่าชื้นแบบนั้นนะคะ แล้วก็นำเอาต้นกล้าไม้นั้นไปปลูกลงดิน ในปีแรกเนี่ยค่ะให้ดอกเห็ดน้อยขึ้นแล้วนะ แต่ว่าให้น้อย ปีที่สองค่ะก็นำเชื้อในขวดที่เก็บเอาไว้นั้นอีกมาราดซ้ำนะคะ แล้วปีที่สามก็พบว่าเห็ดเผาะนั้นขึ้นเยอะแยะมากมายเลยตามรากไม้ค่ะ และก็จะขึ้นแบบนี้ทุกๆปีตลอดไปเลยนะคะ ที่ต้องเอาเชื้อเห็ดไปราดตามรากไม้นะคะ เป็นเพราะว่าเห็ดชนิดนี้เป็นเห็ดราค่ะ เขาต้องพึ่งไม้ใหญ่ในการหาอาหารเพื่อเจริญเติบโตแบบนั้นนะคะ วิธีที่สองนะคะ เขาจะใช้จอบหรือเสียมแซะบริเวณรากฝอยของต้นไม้ใหญ่นะ แซะเพื่อให้เกิดแผลเล็กน้อยค่ะ ก่อนที่จะโรยเชื้อเห็ดหรือว่าเทน้ำเห็ดเนี่ยลงไปในบริเวณนั้น แล้วก็ใช้ดินกลบใส่ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมัก ก็ได้ผลแบบเดียวกับวิธีการแรกเลยนะคะ แล้วนักวิจัยยังพบด้วยว่าหลังจากที่โรยเชื้อเห็ดลงไปนะคะ หากมีการเผาป่าบริเวณนั้นเห็ดจะไม่เกิดขึ้น ถือได้ว่าวิธีนี้เป็นการเพาะเห็ดได้แบบไม่ต้องเผาทำลายป่า ดังนั้นน่ะใครที่เชื่อว่าจะต้องเผาป่าเพื่อรอเห็ดขึ้นตอนฝนตกเนี่ยไม่ถูกต้องนะคะ แล้วใครที่ยังไม่เคยลองลิ้มรสชาติของเห็ดเผาะนะคะ ไปลองนะคะและจะติดใจ
ถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ ได้โปรดกดติดตามเอาไว้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอทำคลิปดีๆต่อไป ในวันนี้แอต้องลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกับแอได้ใหม่ในคลิปต่อไป รับรองว่าจะมีสาระดีๆ เมนูเด็ดๆมาฝากอยู่เสมอค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณข้อมูลบางส่วนจากไทยรัฐออนไลน์ค่ะ